สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม นี่ก็มาพบมาพอกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ กำลังเฮ็ด กระโจมต่อนกแล้วครับพี่น้อง พอดี FC กับขอลอง ให้เฮ็ดให้ อีหลีแล้วก็ ลุงพลก็บ่ค่อยได้อยากเฮ็ดปานใดดอกครับเพราะว่ามัน ใส่เวลาโดนครับเจ็บมือนำ ต้องใส่มือบิดลวดลวดมันบ่แม่นลวดอ่อน มันเป็นลวดสแตนเลสแข็งนะครับลวดสแตนเลสสปริงสแตนเลสขนาด ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า มมครับผม เวลาบิด เวลาบิดเจ็บมือแล้วครับ ก็บ่ได้มา สอนมาหยังสอนการเฮ็ดกันหยังดอกครับมีอาจารย์หลายท่านสอนเฮ็ดอยู่ ทุกคนก็มา รีวิวให้เบิ่งซื่อๆแหล้วครับมาทักมาทาย FC บ่ค่อยได้มีคลิป YouTube ลงหมดได้แล้วก็ยากเลี้ยงหลานนกก็บ่ค่อยได้ต่อดอกครับช่วงนี้เอาเข้ากรงผสมเบิด มื้อเช้าก็เอาเจ้าพุดซ้อนเขา เทียบ เทียบกันไว้ก็เป็น สามสี่อาทิตย์ครับ ตัวแม่น่ะ ย่อมอยู่ตัวตัวผู้ตีตัวแม่ วันหนึ่งหันย่างไปเอาของที่บ้าน ซ่อมเบิ่งเด้อเจ้าบุญเจ้าพุดซ้อนก็โดด ลงหั่งเหียกตัวแม่ลงหั่งหรอครับ มีแนวโน้มพัฒนาการไปในทางที่ดีแหละครับเดี๋ยวก็ลองเบิ่งแหละครับผม ว่าจะเป็นแนวใด FC ก็จองไว้หลายคนอยู่ครับผม นกว่าท่านใดจะสุดเลย FC เขาจองไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันได้ออกมาสักวันเป็นแนวใด แต่ออกมาแล้วลูกมันก็ แน่นอนล่ะต้องมีอ่างอยู่แล้วล่ะครับส่วนสีอ่างจากค่ำนั่นก็เป็นอีกเรื่องนึง สีอ่างตลอดคือพอมัน ก็คงสิยากอยู่ดอกเพราะว่าแม่มันก็บ่อ่าง แม่มันเป็นหนึ่งกุก แม่เขาเป็น หนึ่งกุก หนึ่งกุกเสียงกลางไปไงครับแม่ แต่เจ้าพุทธสอนนั่นสองกุก สองกุกเสียงกลาง สองกุกเต็มเปี้ย มีห้างเตือกับเฮียกุกแล้วว่าได้ลงทุกคำหรอกครับเฮียกุก คู่อ่าง อ่างตลอด อ่างซ้อนพร้อมบางทางเตืออ่างซ้อน สามคำหน้าแรกสามคำแรกนี่อ่างซ้อนสอง คำถึงสามคำครับอ่างซ้อน แล้วก็มีคู่อ่างลงคู่คู่อ่างแล้วก็คู่ลงกุกพร้อมทางเทือครับ คู่กุก โบราณเขาเอิ่นยังนกดาวเรืองบ่มีทั้ง มีทั้งคู่อ่าง มีทั้งเหี่ยกุกมีทั้งคู่ลงกุก ขันสองกุก โบราณเพิ่นเอิ่นนกดาวเรืองครับว่าเป็นนกมงคล ตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ว่าจังซั่นล่ะครับผม FC หลายคนก็ มีลูกก็ขอจองไว้เด้อ หลายอยู่ ดี FC ก็ เฮ็ดให้แนวสั่น จมตัวนกได้ ผมก็บอกว่าลองโทรไปถามอาจารย์นั่นเบิ่งว่านกเขาใหญ่ผู้ฝอยลม เขาก็บอกว่าโทรแล้วว่าสั่นว่าว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพว่าสั่น บ่ได้เฮ็ด เลยขีนบ่ได้นะครับ FC ให้เลยเฮ็ดให้เพิ่น นี่เขาลวดชุดที่ ชุดที่สี่ ตามเห็นที่อาจารย์หลายๆคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสอนใน YouTube เขาเพิ่นใส่ลวดสี่ชุด แต่ของลุงพลนี่ใส่ลวดห้าชุดครับ สี่ชุดผมว่ามันแคบไปหน่อย บ่คุ้ม ลุงพลใส่ห้าชุดชุดที่ห้าก็ ลวดสามเส้น ชุดหนึ่งสองสามสี่นี่ก็ลวดหกเส้น ความกว้างของช่อง หกเหลี่ยมนี่คนเอาสองเส้นแปด ตอนง้อนี่สองเส้นแปดแล้วเวลาบิดเข้าไปแล้ว เหลือพอถึงหรอกเหลือประมาณสองเส้นหกนั่นแหละครับพี่น้อง ที่เขาสอนสอนกันเฮ็ดเขาสิง้อไว้แต่ลุงพลบ่ง้อไว้ล่ะครับ เฮ็ดยาก ลวดมันแข็ง คันง้อไว้นี่เวลาบิดไปปุ๊บลวดมันหัดเข่าตามันหน่อยลงครับ ตามันสิหน่อยลง สี่ชุดแล้ว ต้องเฮ็ดนั่นเลี้ยวท่ามนะครับง้อเดียวนั่นวัดเดียวนั่น นี่ก็สิเฮ็ดแต่ ตู้โค้งกระโจมไว้ก่อนหลังตู้ ตู้กระโจมนี่นะครับ ส่วนวงฐานกระโจมนี่ครับไปเฮ็ดอยู่บุรีรัมย์ครับ อยู่นี่บ่มี เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมบ่พร้อม อ่า ลวดสแตนเลสเฮ็ดประตู เฮ็ดตกกง กงเทิง อยู่บุรีรัมย์ บ่ได้เอามานำบ่คิดว่าสิได้เฮ็ด ครับบุรีรัมย์งวดหน้าสิได้ติดปั๊มลมมานำแล้ว มาเฮ็ดชานใส่นก ลูกนกก็เกิด เจ็ดมือเกิดที่หนึ่งเจ็ดมือเกิดที่หนึ่งแหละครับเจ็ดแปดมือ มือปืนอยู่สี่ชุดก็ไว้แหละครับ ช่วงนี้ก็ยังบ่ ทันได้แบ่งออกปานใดครับ เพราะว่า FC เพิ่นจองไว้เพิ่นก็บอกว่าอยากได้แบบนกพร้อมฝึกก็ต้องเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ พร้อมฝึกก็ห้าหกเดือนพุ่นแล้วครับ ไปตอนนี้ก็บ่ทันรู้เพศมันดอกนอกจากว่าเฮาสิตรวจเพศ FC ผู้ลางคนเพิ่นก็ บ่อยากเลี้ยงลูกนกเพิ่นอยากได้ ตัวที่พร้อมฝึกเลย อาทิตย์ว่างหันก็ส่งไปวัดระยองตัวหนึ่งแหละครับอันนั้นพร้อมฝึกนกหาเดือนกว่า ก็สิมี แบบมันตัวนี้ครับ วัดไว้อยู่ สองเส้นแปดเป็นตัวนะ ตัววัด ครับง้อเฮ็ดไปเรื่อยแล้วครับผม เออ สิบ่ สิบ่พับไว้พับไว้ คือหลายๆอาจารย์ที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ แบบเรียลไทม์ ใส่ละน้อเมื่อคืนเน็ตหอดใจละครับ หลงลืมแล้วเด้อพี่น้องเมื่อคืนแล้วชุดที่สาม นี่ก็สิมาเข้าชุดที่ สี่ ตาเพิ่ม มันสิมาเสริมตาจังซี่ครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวสิมา สิมาเอ่อเก็บ เก็บตาที่สิยังบ่ทันได้เสริมนะครับ เก็บเขา ที่สิ ที่แรกมันสิตา พอเฮ็ดไปมันสิเป็นสองตามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่ไหวบ่ถือ ใส่ ตัวนี้ตัววัด ครับ บิดยากพี่น้องรวดจริตแข็งเจ็บมือ เฮ็ดหลายๆอยู่นิ้วล็อกบนเราพี่น้องเอ้ย ยามคืนนอนปวดมือผู้เฒ่านิ้วล็อกไว้ อยากเป็นหนุ่มขึ้นเด้ นี่ยายังกินเป็นหนุ่มบ่นอ ใส่มือบิดเอาครับข้างนึง เยี่ยมจับไว้ เก็บมือ คอยเห็นล่ะครับเพราะว่าลวด ลวดมันโค้งมันที่กิของกัน ความยากของมันก็อยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้องลวดแข็ง มันก็บ่แม่นลวดเส้นตรงเฮ็ดยาก บิดจนเจ็บมือไว้แล้วครับ ผมบ่ใส่แว่นสงสัย ดีดเขาลูกดีดเขาตา อันนี้เวลาดีดทั้งเทียดีดมา ดีดมาปักเนื้อครับเลือดออกหลายเที่ยหรอ ผมแห้งมันดีดเวลามันดีด ปักเนื้อเขาเลือดออก ใกล้ได้ระยะก็วัดเบิ่งพี่น้อง นี่เลยอีกรอบนึงพอดี หนึ่งรอบ โอเคประมาณนี้ ก็บิดให้มันตรงๆ ใส่มือบิดมันก็บ่ค่อยเสมอดอกพี่น้อง ก็ดีอยู่พอได้ ครับก็เป็นลักษณะนี้แหละครับได้บิดให้เบิ่งอีก ช่อง พับลวด แบบวัด ครับ บุญดีดนอมือนี่จับยังก็บ่อยู่ เข้ามาแล้วครับ ไม่ได้อธิบายละเอียดปานใดละครับผมถือว่ามาทักมาทายกันซื่อๆครับ ได้แล้วมาบิดให้มันเข้าสนิท อืม ตาสิออกมาเป็นลักษณะนี้ ตอนเริ่มแรกที่แรก นี่คืออยู่ตากลางกันตัวนี้ครับลวดหกเส้นกับบิดเข้ากันเป็นช่อง เป็นช่องหกเหลี่ยมนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหลี่ยม พอได้หกเหลี่ยมปุ๊บมันก็จะมีเส้นที่ออกมาเนี่ยเขาก็มาเสริมเขา ทุกช่องเป็นหกเส้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เขา มันก็เป็นช่องมาเรื่อยมันก็ช่องมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพราะเขาเสริมเข้าไป จากหนึ่งเป็น สองสองเป็นสาม อันนี้ชุดที่สี่แหละนี่ไม่ ก็ชุดที่ห้าลุงพนสิเสริมแค่สามสามเส้น ที่บ่ให้มันเป็นเป็น เป็นตรงลงไป คือจังเขาเพิ่มแค่แฮแหละครับ เพราะเขาบ่ได้เพิ่มแค่ มันก็สิเป็นเส้นตรง ต้องคนเฮ็ดสานแหล่ะจังสิเข้าใจ อืมตรง ลองเบิ่ง โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็คือที่ว่าได้เฮ็ดให้เห็นรายละเอียดไปจนจบดอกครับ ถือว่ามาทักมาทายมา เว้ามาคุยนำพี่น้องครับผม ทุกคนก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลุงพนก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้แหละครับผม โชคดีมีเงินใส่อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ